สวัสดีครับ การประหยัดพลังงานอีกหนึ่งอย่าง คือการเลือกซื้อเครื่องใช้ไฟฟ้าที่ได้มาตรฐาน ดูฉลากแสดงประสิทธิภาพให้แน่ใจทุกครั้งก่อนตัดสินใจซื้อ หากอุปกรณ์มี ฉลากประหยัดไฟเบอร์ 5 ให้เลือกใช้เบอร์ 5 ครับ
วิธีการประหยัดพลังงาน ตั้งอุณหภูมิเครื่องปรับอากาศ 25 องศาเซลเซียส ซึ่งเป็นอุณหภูมิที่กำลังสบาย เพราะอุณหภูมิ ที่เพิ่มขึ้น 1 องศา ต้องใช้พลังงานเพิ่มขึ้นร้อยละ 5 ต่อ 10
สวัสดีครับ การประหยัดพลังงานอีกหนึ่งรูปแบบนะครับผม ก็คือถ้าสมมติว่าเราไม่ใช้แอร์หรือไม่มีบุคคลหรือความจำเป็นที่จะต้องใช้นะครับ เราสามารถปิดไปเพื่อช่วยกันประหยัดพลังงานในอีกส่วนหนึ่งนะครับผม อันนี้จะเป็นในส่วนของแอร์เบอร์ 5 ตัวนี้ก็จะประหยัดพลังงานอยู่แล้ว แต่ในเมื่อในกรณีถ้าเกิดไม่มีการใช้นะครับ ถ้าปิดไปอีกปุ๊บเราสามารถลดในส่วนของเรื่องพลังงาน แล้วก็ยัง save ในส่วนของค่าไฟได้ด้วยครับผม ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับวันนี้ผมก็จะมาพูดในเรื่องของการประหยัดพลังงานนะครับ ก็วันนี้จะยกตัวอย่างของการประหยัดพลังงานมาหนึ่งเรื่องนะครับ ก็คือการล้างแผ่นฟิลเตอร์ของเครื่องปรับอากาศนะครับ ครับผมอันนี้ผมก็จะมาลองถอดฟิลเตอร์นะครับ ก็ผมได้ลองมาแล้วนะครับ ว่ามันช่วยในการประหยัดไฟได้จริงนะครับถ้าเราทำล้างฟิลเตอร์บ่อยๆนะครับผมเดี๋ยวนี้ผมก็จะไปล้างแล้วนำมาประกอบนะครับผม อันนี้ก็จะเป็นขั้นตอนของการล้างฟิลเตอร์แอร์ครับ ข้อดีของการล้างฟิลเตอร์แอร์นะครับก็ จะช่วยให้ แอร์ทำงานให้มีประสิทธิภาพมากขึ้นนะครับและก็ช่วยลดค่าใช้จ่าย ไปได้ส่วนหนึ่งนะครับผม อันนี้ก็ เราก็ล้างให้เศษฝุ่นที่มันติดอยู่ในฟิลเตอร์ออกนะครับเสร็จแล้วเราก็ เอาไปตากให้มันแห้งแล้วก็ไปสวมใส่เหมือนเดิมนะครับผมการแห้งเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมอันนี้ผมก็ขอสรุปคร่าวๆเลยนะครับผมก็ เราควรหมั่นทำความสะอาดแผงฟิลเตอร์นี้บ่อยๆนะครับผม และเราไม่ควรปล่อยให้ฝุ่นมาเกาะเป็นจำนวนมากนะครับผม เพราะจะทำให้การทำงานของแผงความเย็นลดลงนะครับผมและเป็นสาเหตุที่ทำให้ แอร์ทำงานหนักและกินไฟมากนะครับผมก็เราจะทำการใส่กรองฟิล ขอบคุณมากครับ
สวัสดีครับวันนี้จะมาเสนอเรื่องการประหยัดพลังงานไฟฟ้านะครับ ก็คือเริ่มแรกเลยง่าย ๆ เลยก็คือว่าเริ่มจากตัวเราในสิ่งของที่ใกล้ตัว นะครับลองมาดู เราเช็คนี่เลยปลั๊กง่ายๆแล้วก็ดึงออก นะครับ แล้วก็เช็คดูทั่วๆเลยว่าตรงไหนบ้าง นี่ตรงนี้ แล้วก็ ปิดทีวีครับปิดทีวี ถอดปลั๊ก ปิดไฟเดี๋ยวนี้เปิดก่อนนะครับ ก็มีแค่นี้ง่ายๆเลย จะลดพลังงานช่วย ทรัพยากรได้เยอะนะครับผม